สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตังโอสตอรี่ หลังจากที่ตังโอห่างหายจากการทำคลิปวิดีโอไปนานมากนะคะ ตังโอก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ และตังโอก็จะกลับมาทำคลิปวิดีโอให้ทุกคนได้รับชมไปเรื่อยๆอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะตังโอก็จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ การเรียนและฝึกงานที่ประเทศอิสราเอลเป็นระยะเวลาหนึ่งปี ซึ่งมีพี่ๆเพื่อนๆหลายคนเข้ามาสอบถาม อยากไปแต่ก็กลัวเรื่องภาษา เรื่องความเป็นอยู่ เรื่องการทำงานนะคะ วันนี้ตังโอก็จะมาอธิบายแล้วก็มาตอบทุกคำถามอย่างละเอียด โอเคค่ะทุกคนถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลย นักศึกษากับพี่คนงานนะคะ ก็จะบินไปพร้อมกันในวันเดียวกัน พอไปถึงสนามบินที่นู่นปุ๊บนะคะ ก็จะมี ท่านทูตนะคะ ที่เป็นคนไทยแล้วก็คนของประเทศเขานะคะ ก็จะมารับเรานะคะ และตังโอก็จะแยกเป็นพี่คนงานแล้วก็นักศึกษานะคะ นักศึกษาก็คือตังโอเองนะคะ ก็เราจะมีทางเลือกนะคะ แต่ละปีนะคะว่าเขาจะให้เราเนี่ยเลือกอยู่ฟาร์มไหนกับ เขาเลือกให้เองนะคะแต่ว่าปีที่ตังโอไปนะคะ เขาเลือกให้นะคะ ก็คือนักศึกษาเขาจะเอาลงภาคใต้หมดเลย หมดทุกคน แล้วแต่ว่าแต่ละคนนั้นจะถูกตกไปในฟาร์มไหนในหมู่บ้านไหนนะคะ ในภาคใต้ก็จะมีหมู่บ้านนะคะ มีฟาลาน เอ็นยาฮาฟ อีดาน คัตเซวานะคะ นักศึกษาก็จะแยกกันไป แล้วแต่ละหมู่บ้านก็มีหลายฟาร์มนะคะ ไม่ไม่ใช่ว่าแบบ ไปอยู่ในไปด้วยกันกลุ่มใหญ่ๆ แล้วไปทำงานด้วยกันกลุ่มใหญ่ๆ ไม่ใช่นะคะ บางคนก็ตกคนเดียว ตกเพียงคนเดียวใน ฟาร์มนั้น บางคนก็สอง คนก็สาม คนก็สี่นะคะ แล้วแต่ว่า ในแต่ละฟาร์ม farmer ต้องการนักศึกษามากแค่ไหน ผู้ชายหรือว่าผู้หญิง บางคนก็ farmer บางคนก็มีทั้งผู้ชายและผู้หญิง บาง farmer ก็ผู้หญิงก็ผู้หญิงเลย ผู้ชายก็ผู้ชายเลยนะคะ แล้วแต่ความชอบของ farmer แล้วความต้องการของเขานะคะ ส่วนพี่คนงานนะคะ พี่คนงานจะไม่สามารถเลือกอยู่ได้ว่าจะตกฟาร์มไหนอยู่ภาคไหน แล้วแต่ว่าดวงของใครที่จะตกฟาร์มไหนนะคะ แล้วก็อยู่กับ farmer นะคะ คนไหนเนาะ และค่าเงินของเขานะคะ ต้องโอบอกตรงนี้เลย ค่าเงินของเขาก็คือดีนะคะ ก็ดีกว่าประเทศเรานะคะ ก็คือค่าเงินเขาสูงกว่านะคะ ตังโอนี่เป็นนักศึกษานะคะ นักศึกษาเนี่ยเขาก็จะหักเงินเดือนนะคะ คือทุกครั้งนะคะ ภาษีนะคะ แล้วก็ ค่าเรียน ค่ารถอะไรของเขานะคะ นักศึกษาจะได้เงินน้อยกว่าพี่คนงานนะคะ อย่างตังโอเนี่ยประมาณ สามหมื่น up นะคะ ก็คือ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทประมาณนี้นะคะ เงินเดือนของตังโอต่อเดือนนะคะ แล้วแต่ว่าแต่ละเดือนเรากินมากกินน้อย แล้วก็ทางโรงเรียนเก็บมากเก็บน้อยนะคะ และถ้าเป็นพี่คนงานนะคะ ก็คืออย่างต่ำประมาณ สี่หมื่น อัพมั้ง ประมาณ สี่หมื่น หมื่นกว่า สี่หมื่น ขึ้นไปอะ ถึงหลักแสนก็มีนะคะ ก็คือภาคเหนือภาคกลางเนี่ยจะถึงหลักแสน เจ็ดหมื่น หกหมื่น แต่ภาคใต้ที่ตังโออยู่นะคะ ก็พี่คนงานก็จะมีเงินเดือนประมาณ เจ็ดหมื่น นะคะ สี่ถึงประมาณ เจ็ดหมื่น ประมาณนี้นะคะ เจ็ดหมื่น บาทไทยนะคะ ส่วนการกินนะคะ การกินเนี่ยก็เหมือนกับเขาแบบซื้อช็อปไทยของไทยไปตั้งไว้ในที่ที่หนึ่ง อ่ะ ในช็อปนะคะ ก็คือจะมีช็อปไทยก็คืออาหารไทยนะคะ อยากจะกินส้มตำปลาเผาอะไรเนี่ยมีให้หมดเลยนะคะ ก็คือเราไปซื้อมาทำเองนะคะ แต่แบบจะมีร้านอาหารให้เราไปซื้อกินไม่มีนะคะ แต่ถ้าจะมีก็อยู่ในตัวเมืองนะคะ ถ้าเป็นฟาร์มก็เขาก็จะมีให้เราเอามาทำกินเองที่บ้านนะคะ แล้วก็จะมีช็อปยิว ช็อปยิวนี่จะเป็นของประเทศเขาของคนประเทศเขานะคะ เราก็สามารถไปซื้อได้ไปเดินเที่ยวเล่นได้นะคะ ก็เรื่องความเป็นอยู่การกินนะคะ มันก็ไม่ได้แตกต่างจากไทยมาก และส่วนสภาพอากาศนะคะ ก็จะร้อนถึงร้อนมากถึง ห้าสิบ องศานะคะ ในฤดูร้อน ส่วนฤดูหนาวนะคะ ก็จะหนาวจนติดลบนะคะ ก็หนาวมากเหมือนกัน แต่ภาคใต้ที่ตังโออยู่นะคะ ยังไม่มีหิมะตก แต่ว่าก็จะมีเกล็ดน้ำนิดหน่อยนะคะ แต่ยังไม่ถึงขั้นหิมะตก แต่ก็สำหรับตังโอแล้วเป็นคนขี้หนาว การสื่อสารและการใช้ภาษานะคะ ที่ภาคใต้ farmer จะนิยมใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารกับคนงานนะคะ ส่วนภาคอื่น ภาคเหนือ ภาคกลาง farmer จะใช้ภาษายิวในการสื่อสาร จะไม่นิยมใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารนะคะ ใครที่ตกอยู่ที่ภาคเหนือภาคกลาง เราก็สามารถเรียนรู้ได้นะคะ ปรับตัวเข้าได้ หรือถ้าใครตกอยู่ภาคใต้ก็จะโชคดีกว่าหน่อยนึงนะคะ ที่เราสามารถจะสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษกับเขาได้ แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่ตังโออยากจะบอกนะคะว่า farmer เขารู้จักภาษาไทยในบางคำนะคะ เพราะว่าเขาอยู่กับคนไทยทำงานกับคนไทยมาหลายสิบปีเนาะ เขาก็เรียนรู้ภาษาไทยเหมือนกับที่เราเรียนรู้ภาษาเขาเหมือนกันนะคะ แต่จะบอกว่าในของบางคนอาจจะโมโหหรือว่าพูดไม่ดีกับเขาเป็นภาษาตัวเอง คิดว่าเขาจะไม่รู้เรื่อง ตังโอแนะนำว่าอย่าพูดจะดีกว่านะคะ เพราะว่าเขารู้จักภาษาไทยเขาก็เรียนรู้เหมือนกับที่เราเรียนรู้ภาษาเขานี่แหละค่ะ วันหยุดนะคะ นอกจากวันเสาร์ที่เขาจะหยุดให้เราทุกอาทิตย์นะคะ ก็จะมีปีใหม่สงกรานต์แล้วก็วันสำคัญต่างๆนะคะ ในนามนักศึกษานะคะเขาก็จะมีการจัดทริปเที่ยวนะคะ ทางโรงเรียนเขาก็จะ พาไปเที่ยวนะคะ ช่วงฤดูหนาวก็จะไปภูเขาหิมะนะคะ แล้วก็ช่วงภาคฤดูร้อนนะคะ ก็จะพาไปทะเลเรดซีนะคะ แล้วก็ไปเยรูซาเล็มนะคะ ไป มหาสมุทรนะคะอ่าอินเตอร์เรเนียนนะคะ ก็ตังโอนะคะ ในช่วงนั้นตังโอไปก็แค่ได้ไปแค่เดดเรดซีแล้วก็ไปไปล่องเรือที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแค่นั้นนะคะ เพราะว่าในช่วงนั้นเป็นโควิดเราก็ไปไม่ได้ แต่ว่าช่วงหลังที่รุ่นน้องของตังโอไปนี่คือ ก็คือได้ไปครบอยู่นะคะ ก็ที่เดดซีนะคะ ทุกคนที่ตังโอไปนี่คือ ทะเลที่แบบเค็มมาก เค็มมากที่สุดในโลก แล้วก็ไม่มีจม ก็คือแบบเหมือนกับเอากระดาษไปวาดรูปว่าเออนี่ก็คือทะเลนะ ในทะเลนั้นอ่ะ มันไม่มีคลื่นน้ำซัดเลยนะ คือแบบมันเหมือนแบบเหมือนเขาแบบวาดรูปใส่เฉยๆมันแบบภาพสามมิติอ่ะ อืม แต่ที่จริงแล้วมันเป็นทะเลที่แบบเราก้าวขาลงไปเนี่ย มันจะมันมากแล้วก็จะลื่นมากเลย แล้วขอแค่ไปเล่นเนี่ย อย่าให้โดนตาโดนปากนะคะ มันจะแสบแบบแสบแบบทรมานมากนะคะ แต่ในช่วงนั้นตาโอก็คึกคักไงก็ไม่ไม่เคยเจอเนาะ แสบก็ไม่เป็นไรแสบก็กลับไปล้างหน้าแล้วก็มาเล่นใหม่กลับไปล้างหน้า แล้วก็กลับมาเล่นใหม่จน จนกลับจนเลิกนะคะ ก็ส่วนพี่คนงานนะคะ เขาก็จะจัดทริปเที่ยวนะคะสำหรับ farmer พาไปเที่ยวเนาะอันนี้ตังโอก็ไม่รู้ในส่วนนี้ แต่ว่าก็ได้ยินพี่คนงานบอกนะว่าเขาจัดทริปเที่ยวอยู่สำหรับพี่คนงานก็ได้ไปเที่ยวเหมือนกันนะคะ หรือใครอยากไปเที่ยวเองไปคนเดียวก็ไปได้นะคะ ก็คือวันหยุดใช่ไหมวันเสาร์เขาก็จะมีรถประจำทางนะคะ เราสามารถไปเที่ยวเองได้ ในนามนักศึกษาเราก็สามารถไปเที่ยวได้ ไม่จำเป็นต้องไปในทริปที่ครูพาไปเที่ยวก็ได้นะคะ พี่คนงานก็เช่นกันนะคะ ไปเที่ยวเองได้นะคะ ไปเที่ยวเยรูซาเล็มเมืองหลวงของเขานะคะ ก็ได้นะคะ ระยะเวลานะคะสำหรับพี่คนงานในการทำงานที่อิสราเอลนะคะ ก็คือมีสัญญา ห้า ปีนะคะ ภายใน ห้า ปี ทางอิสราเอลจะให้เรานะคะ กลับมาพักร้อนได้ สาม เดือน หรือถ้าใครทำงาน ถึง ห้า ปีไม่ได้หรือแบบคิดถึงบ้านนะคะ ก็สามารถอยู่ได้ สาม ปีนะคะ ภายใน สาม ปีนั้นนะคะ ไม่สามารถกลับมาพักร้อนได้ ก็คือทำงาน จนครบ สาม ปีแล้วก็กลับมาอยู่บ้านเลยอย่างถาวร ที่อิสราเอลนะคะ คนหนึ่งมีสิทธิ์แค่ครั้งเดียวนะคะ ก็คือคนงาน ไปทำงานได้แค่ครั้งเดียว ก็คือมันเป็นกฎของประเทศเขานะคะ จะไม่สามารถ ครบ ห้า ปีแล้วไปทำงานต่ออีก มันไม่ได้นะคะ เป็นกฎของเขาเนาะ แต่การที่เป็นนักศึกษามีข้อดีคือเราสามารถไปได้สองครั้ง ก็คือครั้งแรกก็คือไปในนามนักศึกษา ครั้งที่สองก็คือไปในนามของคนงาน และเราก็มีสิทธิ์เลือกนะคะ ที่เป็นนักศึกษา เราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะมาในนามของคนงาน แต่อยากจะมาทำงานที่ฟาร์มเดิม เพราะว่า farmer เขาเห็นการทำงานของเราแล้ว คือเขารู้จักกับเราแล้วนะคะ เขาก็อาจจะรับเรานะคะ ไปทำงานที่เดิม เราก็สามารถคุยแล้วก็เคลียร์กับ farmer คนเดิมของเราได้นะคะ และอายุนะคะที่จะสามารถสมัครมาทำงานได้นะคะ ก็คือ ยี่สิบสาม ปีนะคะ ยี่สิบสาม ปีขึ้นไปนะคะ ก็สามารถสมัครมาทำงานได้นะคะ ถ้าเป็นนักศึกษานะคะ ก็ถ้ามาในนามนักศึกษานะคะ ก็คือ สิบแปด สิบเก้า ปีนะคะ รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าใครฟังคลิปวิดีโอแล้วยังไม่เข้าใจยังสับสนอยู่นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาถาม หรือว่าจะ inbox ทักแชท หรือว่าโทรมาหาตังโอโดยตรงได้นะคะ และใครที่สนใจอยากจะเป็นแบบตังโอนะคะ เป็นนักศึกษาอยากจะไปเรียนและไปฝึกงาน หรือพี่คนงานที่อยากจะไปทำงานที่นั่นจริงๆนะคะ ก็สามารถ inbox ทักแชท หรือว่าโทรมาคุยกับตังโอโดยตรงได้นะคะ ตังโอก็จะพูดรายละเอียดให้ฟังนะคะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกคลิปวิดีโอของตังโอด้วยนะคะ วันนี้ตังโอก็ขอลาไปก่อนค่ะ